วันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นางพาติเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่นายหมู่ตรี ดารี แลเมาะ และสมาชิกเอกมูรีดันอาบู สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ชุดคุ้มครองตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลอบยิง ขณะวิ่งออกกำลังกายภายในหมู่บ้าน บริเวณถนนหมู่ 3 บ้านละเวง ตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 เวลา 15:30 นาทีผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เดินทางไปยังโรงพยาบาลไม้แก่น อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่นายหมู่ใหญ่มูฮัมหมัดเทาเพชร เจมา และสมาชิกเอกมะรูดิงปิ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ชุดคุ้มครองตำบลดอนทราย อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุเดียวกัน การได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น